พี่น้องเรา
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อค่ะเด้อ
ไปแน่ชาวบ้านเพิ่นกิน
มื้อนี้นะคะมื้อนี้เจแอนก็มาเฮ็ดบุญเนาะค่ะเนาะ
ลูกหลานมันมา พี่น้องเรามันนี่ไปโกงยังไงหมอลำมันมาโอ้เป็นแต่
ประเพณีบุญอีสานเขาเรียกว่าบุญข้าวสากนะคะพี่น้อง บุญข้าวสากทำบุญเพื่อ
สงสารเนาะ
ให้ผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ
บ้านเฮาบ่มีหรอกพี่น้องเฮา ปัจจุบันนี่บ่มี นะครับมันบ่มีถือว่าลูกหลานเฮาเต็มใจมาเฮ็ดมางาน
เดี๋ยวใส่เบิ่งเด้อค่ะ บุญข้าวสากแบบใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ห่อข้าวเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดเป็นห่อเป็นห่อไว้บ่รู้ว่าบางคนก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ
ปีนี้ก็ถือว่าบุญ ไปน้ำไป ตกทุ่งนะครับ ปีนี้คือสิสมบูรณ์ของน้ำตามปลา
ค่ะ เขาเรียกว่า บุญข้าวสากเนาะค่ะเนาะ เผื่อบางคนอาจจะบ่รู้เนาะ
แต่มันจะเรียนว่าก็ย้ายไป เมืองลาวบ่มีฝนที่พี่น้องเฮา
บุญข้าวสากประเพณีภาคอีสานเนาะค่ะเนาะ
บ่มีฝนเต็มที่บ้านเฮาบ้านเฮาก็ถือว่า
บุญข้าวสากเดือน 10 เนาะค่ะเนาะ
สมบูรณ์พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแห้ง
บุญข้าวสากเดือน10
ยังไปให้ไปหน้าอุดมสมบูรณ์โอ้ดีใจกับพี่น้องเฮา
บางคนก็บ่รู้เนาะ บางคนก็กลับมาบ้านต่างจังหวัด
คือพระครูเพิ่นเว้าเนาะอาจารย์เฮาเว้าว่า เฮ็ดบุญกฐินปีนี้เฮา
เจ๊คนสวย
พี่น้องเฮามาช่วย
ค่ะว่าไงจ๊ะ
เจ๊คนสวยยังไงก็สวยอยู่เลย
กันเช้านะครับ คือแต่เก่า
เย้
นะครับ มือทอด
อันนี้ญาตินะคะญาติพี่น้องค่ะ
บุญกฐินเนี่ย นะครับ
อันนี้ญาติพี่น้องนะคะเนาะ
บ่เคยเอาไปหาทำ แต่ผู้ใดนะครับแต่ว่าบุญโน้
นี่ค่ะเขาเรียกว่าประเพณีนะคะ
พี่น้องเฮา
ห้ามลืมด้วยคนภาคอีสานพ่อพ่อแม่แม่ FC
จากเฮ็ดจากทำจากเฮ็ดจากสร้าง
นี่ค่ะคนจะมาเหมือนกันเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเขาใหญ่เนาะค่ะอันนี้เขาเรียกว่า
เงินมากก็สร้างมันคนจังว่าเฮ็ดงาน นะครับ
อันนี้เขาเอิ้นว่าเขาหน่อยเลยเนาะค่ะ
ไปหลายบ้านหลายเมือง
อันนี้ห่อเขาอย่าง
นะครับพี่น้อง
มาญี่ปุ่นอันนี้อีหยัง
มาดู
ห่ออันนี้เขาเอิ้นว่าห่อเขาหน่อยนะคะเนาะ
โอ้หวังกันสามัคคีกันดีพี่น้องว่า
แล้วจะพาไปเบิ่งห่อเขาใหญ่กับอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งห่อเขาใหญ่
หมดทางแล้วอยู่ว่า
คนหลายๆนะคะ
ฝนตกไฟบ่มีพระเจ้า
นี่ค่ะเขาเรียกว่า ห่อเขาใหญ่เนาะค่ะ ห่อเขาใหญ่ ห่อเขาใหญ่ มาอยู่อีเมียนั่งอยู่พุ่น ห่อเขาใหญ่ บ้านเฮา
ขอ
บ้านเฮาสิ
สักการะ
หยังเนาะ
ท่าน พระครูสมุเสวนากร
แข่งกัน แต่ละคนก็สิเอา
เจ้าอาวาสวัดป่าถ้ำสว่าง
ห่อข้าวน้อยห่อข้าวใหญ่ไปยายเนาะค่ะเนาะ
ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนามนะครับเนาะ
ให้พระเพิ่นสวดแล้วก็ไปยายเนาะค่ะเนาะ
สาธุผู้ข้าเว้าในวัดยาเสียหายไม่บาป
คือผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วก็จะมารอเอาเนาะค่ะ
ผู้ข้าเว้าในถ้ำยาเสียหายมีบาป ผู้ข้ามีพระพุทธ
เพณีบ้านเรา
เป็นที่สักการะบูชาผู้ข้ามีพระธรรมเป็นที่เคารพกราบไหว้
ข้าวต้มนะคะ
ผู้ข้ามีพระสงฆ์เป็นผู้สี่นำทางให้แสง สว่างแก่ชาวโลกของเฮาเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อ 15 ค่ำเดือน 10 ศาสตร์ของเดือน 10 เนาะครับเนาะ
อันนี้
โบราณอีสานบ้านเฮา พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย
เพื่อบางคนก็บ่ได้กลับบ้านโดนเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เห็น
พาลูกพาหลานเฮ็ดมาทำมา
ดูนะคะ ผู้ใด
เพิ่นว่า
คิดฮอดซองเนาะ
พอมาถึงเดือน 10 แล้ว ทายกทอดโอนทาน เพิ่นว่า เบิกทิพย์กรรมทำทานต่อมาสองชั้น ข้าวสากนำไปให้พระสังโฆทานทอด พากันหวังยอดแก้วนิพพานพ้นที่สูง เพิ่นว่า ฝูงหมู่ลุงอาวป้าคณะเมืองน้อมส่ง ศรัทธาลงทอดให้ทานจะแผ่ไป อุทิศให้ฝูงเปรตเปโต พากันโมทนาทานคู่สู่คนจนเกลี้ยง
อันนี้วัดบ้านคำสว่างนะคะ วัดบ้าน
คือศาสตร์ของเดือน 10 เนาะครับเนาะ
วัดบ้านเจแอน
ถึงเวลาแล้ว ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิพร้อมแล้ว
เนี่ยค่ะ เจ้าอาวาสที่ เจ้าอาวาสเนี่ยค่ะ เจ้าอาวาสวัดที่นี่ เพิ่นเคยจ้างอีหล่าเนาะค่ะ จ้างน้องอุ๋งอิ๋ง
เป็นมื้อที่พี่น้อง
ตั้งแต่
ใจจดใจจ่อ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เพื่อสิสร้าง
เพิ่นสิสร้างเพิ่นสิสร้าง
ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้แก่
พระองค์ใดเนาะค่ะ
บิดามารดาครูบาอาจารย์
พระองค์นี้นะคะ ที่สร้างแต่
เพิ่นได้จากหมู่เฮาไป
ได้แค่องค์พระเนาะค่ะ สิบ่ทันได้ทาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า
สิ่งที่มันงาม
ตอนเพิ่นจ้างอีหล่ามาก็ได้นี่ล่ะค่ะ พระองค์นี้เนาะค่ะ FC น้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะเนาะ เจ้าอาวาสที่นี่ก็เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ในอำเภอสำโรงของเรา มีท่านแรกเนี่ยแหละค่ะ ที่จ้างน้องมา วัดบ้านคำสว่างเนี่ยค่ะ
ก็สิเจริญรุ่งเรือง
เจ้าอาวาสที่นี่บ่ธรรมดาเด้อค่ะ เป็น FC น้องตั้งแต่เขามาเลยเนาะค่ะเนาะ
พ่อ
นี่ค่ะ
วัดได้พึ่งพาอาศัยบ้านเมือง เจริญรุ่งเรืองไปทางหน้า
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ
แนะนำชี้แนะ
เดี๋ยวจะพาไปดู โอ้ย ขนคิงข่อยลุกได้พ่อแม่ FC ทุกคน เดือนพฤศจิกาเพิ่นสิเฮ็ดกฐินอยู่ตั๊วค่ะ เดือนพฤศจิกาเพิ่นสิเฮ็ดกฐินเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เฮ็ดกฐินนี่ก็จะทาสีเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ องค์นี้แหละค่ะ เฮ็ดตอนน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งมารำตอนนั้นนะคะ พระอาจารย์ท่านได้สร้างไว้เนาะค่ะเนาะ เป็นบุญหลายเด้อค่ะเด้อ เป็นบุญหลาย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่ยังฮักยังสงสารอีหล่าน้อยของเฮาเนาะค่ะเนาะ
บ่ได้คิดว่าสิได้มาถึงมื้อนี้เนาะ พี่น้อง บ่น้อยหน้าไผ อันขึ้นชื่อว่าท่านพระครูโสภิตสุวรรณกรเจ้าอาวา
สวัสดีค่ะลูก
พี่น้องภูมิใจ มื้อนี้ฮอดมื้อ 15 ค่ำเดือน 10 พี่น้องมาทำบุญร่วมกันหลายๆ ผู้หลายๆ คน
เอาอัน
ผมว่าเกือบสิเบิด
สวัสดีค่ะ คือจั่งเห็นไอ้อึ่ง
เฮียนเนาะครับเนาะ
เอาไอ้อึ่งไปใส่
ได้มาร่วมกัน
เห็นแต่เกิบ
สร้างน้ำทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว ก็คือบิดามารดา พ่อแม่
เห็นแต่เกิบเราไปใส่ล่ะ
ปู่ย่าตายายของเฮา เพิ่นได้ล่วงลับไป เหลือไว้ตั้งแต่ไฮ่นาตากล้า ฮั้วสวนไฮ่นา เฮือนซานฐานที่ ล้วนแต่เป็นของเพิ่นสร้างมา
เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ
พ่อใหญ่เปิดแล้วว่า
พ่อใหญ่แอ๋ว
ก็ขออนุญาต
พ่อใหญ่แอ๋ว พ่อใหญ่แอ๋ว
ว่าอันผู้มาอยู่ก่อน
นี่ค่ะ FC ตัวยงเลยนะคะ นี่ค่ะ FC ตัวยง วันนี้ก็ใส่เสื้องามเลย นี่ใส่เสื้อสวยนะคะ เจ๊แอนเอามาให้เองนะคะ นี่ค่ะ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ โอ้ ใส่เสื้อมาเฮ็ดบุญ เบิ่งเรื่องข้างหลัง ไป ไป FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
เฮาขึ้นมา เฮาก็ต้องฮู้
โอเค พระอาจารย์ก็ได้นะคะ
ของพ่อของแม่
นี่ค่ะ วัดบ้านคำสว่าง คนใดเป็นพระ คนใดเป็นเจ้าอาวาสเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เจ้าอาวาสที่เพิ่นยืนถ่ายรูปเนี่ยนะคะ เพิ่นยืนถ่ายรูปถ่ายหยังนี่เนาะค่ะเนาะ เจ๊แอนก็ได้ซื้อน้ำ ซื้อกาแฟ ซื้อโสมมาถวายเนาะค่ะเนาะ ถวายท่านเนาะค่ะเนาะ
มีผู้อำนวยความสะดวกให้พ่อแม่ให้พี่น้อง ก็คือลุงพานเก่าเนาะ เพิ่นได้มาอำนวยความสะดวกให้พ่อให้แม่ คันต้องการอยากสิ อันนี้ไปลงชื่อลงเสียงเนาะ ก็ฮู้จัก
โอเค จบท้ายคลิปนี้นะคะ ฝากพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจมุ้งจีบเจ้แอนด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ โอกาสคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
เดินงาน